มาครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Universe Mode ตอนที่ 18 แล้วนะครับ กับ SmackDown ครับ วันนี้ก็เสียงอาจจะแปลกๆไปหน่อยนะครับ เนื่องจากไม่สบายนะครับวันนี้
Pat McAfee is here.
ก็ถ้า ฟังไม่ลื่นหูยังไงก็ ต้องขออภัยด้วยนะครับ
Let me check my watch.
แต่ว่า
Yep, it is time for Michael Cole to be the most biased announcer in the game.
ก็ยัง อ ยากจะ ทำคลิปให้ทุกคนได้ดูกันนะครับ เราไปลุยคู่แรกกันเลยครับ
Following contest
แพท แมคกา ฟี่ปะทะ
is scheduled for one fall.
กับ
Making his way to the ring
LA Knight นะฮะเรารับบทเป็น LA Knight ครับนี่แพท
from Pittsburgh, Pennsylvania, weighing in at 233 pounds,
แมคกาฟี่นี่เป็นเจ้าของแชมป์ซ้ายขวาซ้ายขวาด้วยนะ
the left, right, left, right champion, Pat
ให้ มันเป็นสีสันเล่นๆนะ มาเรา breakout ดีกว่าครับถึงแม้ว่าจะ
McAfee. Wait,
เป็นพี่เยแต่ว่า
what's going on here? Well, he's confused.
ลุยได้ครับ เอาแพทแมคกา ฟี่ไม่เห็นไม่เห็นหรอตัดขาเลย
And I get, come on, they weren't even ready. It's WWE, you know you always have to be ready for anything.
ลากคอ แพทแมคกาฟี่ ขึ้นมาครับ
The ref motioning to get in the ring now.
กระโดดถีบ ไม่โดนอีก
Yeah, I think the referee's at the end of their rope.
เฮ้ย ทำไร แพทแมค กาฟี่มีเต้น footwork ใส่จับไม่
You can only push a referee so far, Corey.
ได้ครับ จะ sidewalk นี่เจอเข่า
And McAfee gets countered there.
เต็มๆวิ่งมาถีบหน้า
<laughs> What a boot.
ขึ้นข้างบนครับ
From the apron.
กระโดดทุบตามเป็นแชมป์เส้นร้องรองนะครับของ
Whoa, look out.
SmackDown นะ พอๆกับฝั่ง Raw ที่ผม ตั้ง
And gets tossed back into the mat.
Multiversal Infinite เป็นเส้นเสมอเส้นนี้นะครับ จะมีชิงไม่มีชิงไม่ว่ากันนะฮะ ต่อยแล้วก็กระโดดถีบ
Drop kick hits hard, lands harder.
ร่วงเลย แพทแมคกาฟี่เอาเรื่องนะ เอาจับขาไม่โดนอีก เฮ้ย มา นี่ต่อย
Uh-oh, look at this.
กระโดดไหล่กระแทก
Slingshot, shoulder tackle.
กรรมการพึ่งสั่นระฆังเข่ากระแทก
There we go.
ซ้ำ
Superstars finally entered the ring, and we are officially underway.
กระทืบครับ มารอจังหวะรอจังหวะ หันมาหันมาเอาหน้ากระแทกกับเข่าแล้วก็ clothesline
Big time knee.
ลากคอแพทแมคกาฟี่ขึ้นมาครับจับ sidewalk slam
Here's a sidewalk slam.
กดเลย
Into the pin attempt.
1 2 ยังครับ
Two. Wards off the pin at two. Really had less than a second to stay alive there.
กัดอ้าวเข่า กระแทกไม่โดน ฮะ
Lariat.
clothesline ไม่มีพลาด
This match may be nearing its limit. He can really stand to get back as good as he's getting right about now.
เป็นผู้บรรยาย ดีๆไม่ชอบครับ อยากเข้า มาแจมด้วยต่อยตบ ได้ครับจัดให้อย่างนี้ต้องจัดหนักจับแบกครับ
Torture rack.
แบก แบกแล้วก็เป็น neckbreaker
Now a neck breaker.
ปลดครับ กรรมการทำงานให้มัน
Cover.
กระฉับกระเฉงหน่อย
Two count. He kicks out at two.
ยัง ครับได้แค่ 2
I am in shock.
พี่แพทยังทนได้ นะ
What's it going to take to keep this guy down?
อยากจะรู้จริงๆว่าแชมป์นี้มึงไปชนะใครมาเอาโดนเตะครับ แหมอยู่ๆมาเป็นแชมป์ซ้ายขวาซ้ายขวา ไม่มีปี่ไม่มี ขลุ่ยครับเอาโดนเวียง
Oh, man, he is fired up now.
ข้ามเชือกไป พี่แพทชาร์จพลังแล้วครับ ชาร์จถ้าไม่ ตาย
Oh, that gets reversed on McAfee.
กระแทกครับ แล้วก็เฮ้ยขวาไม่ โดน
Into the ring again.
ไม่เป็นไรครับ เข้ามาต่อย
An impressive sequence from LA Knight.
ต่อยนี่เอาโดนบล็อกได้
Knight has his opponent figured out.
เจอเข่าครับ เอาอยาก แลกหมัดครับพี่แพทได้เลย
And that was a well haymaker after haymaker.
จัดให้เอาพี่แพทวืดครับ ต่อยนี่เราไม่วืด
Hits him with the counter. So much pride, so much resiliency on display.
เอาพี่แพทวืดรอบ 2ครับ โอ้โห คิดอยากจะแลกแล้วก็วืดรอบที่
Neither competitor is backing down.
3 เรียบร้อย
Drop kick.
แม่ไม่แม่นจริงอย่ามาแลกหมัดกันนะ มา
LA Knight kick to the gut.
ได้เวลา BFT กดเลยฮะ
BFT. Knight about to end this fight for the win.
ทนไหม 1 2 โอ้โห ชนะง่ายๆเลย ครับ
This one is over.
คู่แรก LA Knight ครับ ชนะแพทแมคกาฟี่
Here is your winner,
แบบไม่มีข้อกังขาแหม
Knight.
หายใจก็ไม่ค่อยออกนะคนภาค
Taking that loss. You can see the...
มา คู่ที่ 2 ครับการปล้ำแท็กทีม
This is great. Legal superstars now in the ring, and the referee signals for the bell.
DOC ปะทะกับ Treasure and Moss นะ ฮะ
I wouldn't go anywhere.
ชื่อทีมอะไรไม่รู้จำไม่ได้เราเป็น
Don't even blink. This has classic written all over it.
OC ครับ DDT ซ้ำ
Oh, what a DDT.
มา
Wow.
ใส่กระโปรงมาปั้มเหรอ
Oh, man, taking it to the trachea.
เป็น สกอตแลนด์หรือเปล่าวะเนี่ยนี่ back kick ครับ
And a kick.
เล่นลูกหนักครับ ลูกกาโลจับยก ขึ้นกระแทกกับ
Hoisted up.
เข่า
Oh, attacked in the midsection.
gutbuster แล้วก็ลากคอ Treasure ขึ้นมา คนนี้น่าจะเป็นแทชเชอร์นะ
Tossing their opponent like they're nothing.
ใช่หรือ เปล่า น่าจะใช่แหละ
Just got thrown around like a sack of you-know-what.
สีน้ำเงิน จำไม่ค่อยได้เหมือนกัน แล้วก็เวียง เอาเจสสิก้า
Big time shoulder
ไหล กระแทกยังได้อยู่ครับ
screw.
เจสสิ ก้านี่วิ่งไปวิ่งมาเหมือนกันนะเนี่ยหลายแมตช์หลายครั้งแล้ว
And that might shake Thrasher's focus. And Gallows just unleashed that brawling offense there.
เข้าขั้นเกะกะ อ่ะเวียง อัดครับเอาจะ double team เอาแอนเดอร์สันเข้ามาไม่ได้ครับดีต่อย
And Luke gets that turned back on him.
มายอมให้ double team ซะดีๆ
Oh!
อัดกระแทกครับ แล้วก็ double team เอาแอนเดอร์สันเข้ามาครับ จับยกครับ โดยลูกกาโลแอนเดอร์สันมา
Whoa!
หักคอเป็น
Back suplex into a neckbreaker.
back suplex แล้วก็ neckbreaker ด้วย
The communication between these two is evident by that bell.
กดเลย
And he easily stops the ref's count.
1 ได้ 1เดียวครับ เจส สิก้าช้า
He is going to take this.
ไป เอาไปกระแทกมอสตกครับนี่มายืนว่างๆไม่มีอะไรทำมาลากขึ้นมา
Ooh!
superkick
What a kick.
โดยลูกกาโลลากคอแทชเชอร์ขึ้นมาเตะครับ เตะ แล้วก็ back kick ใส่ท้อง
Kick right to the midsection.
ไปเวียงตกเวทีไปครับ ยืดเลย
Some showboating from Luke Gallows. Moment that could have ended things. A moment that's being replayed in their heads right now.
เอาโดน เหวี่ยงอัด turnbuckle ทำอะไรครับ double team ไม่
In full control here.
ฮะเอาไปโขกกับ turnbuckle อีกหนึ่งที แล้วก็ทำอะไรพี่
Uh-oh.
ขึ้นเชือกครับ
Oh, here we go.
ขึ้นเชือกต่อย1 2กูไม่ยอมไม่ยอมให้ แค่2 พอ
And Gallows able to reverse that.
เหวี่ยงเข้าเชือกครับจับยกขึ้นฟาด
Sidewalk slam with authority.
เป็น sidewalk slam แล้วก็กระแทกมอสตกครับ บอกแล้วอย่ายืนเฉยๆพี่ ลากแทชเชอร์ขึ้นมา เล่นงานต่อครับ จับเอาไปโขกกระ turnbuckle แล้วก็ double team เอาแอนเดอร์สันเข้ามาอีกหนึ่งรอบ
Tag is made. Looks like we're in for a little double team offense.
back suplex เหมือนเดิมครับ จับ back suplex แล้วก็ neckbreaker
Fantastic neckbreaker suplex combo.
กด เจสสิก้าอย่างงดิ
We're undoubtedly nearing the end.
เร็ว 1 2 ยังครับ
Yeah, he's got to dig deep and find another win if he wants to stay in this.
ได้ 2 เมื่อกี้ได้ 1 รอบนี้ได้ 2 ลากคอแทชเชอร์ขึ้นมา
How? How?
เหวี่ยง จับมา backbreaker
Pulling him in for the right into the lower back.
กระแทกมอส เอาแทชเชอร์ขึ้นเชือกต่อยเลยครับ 1 2 ไม่ยอมให้สะ
Any more punches and Saxton's going to have to take his shoes off the count.
จังหวะนี้ถ้าไม่ตายเรียบร้อยครับ
He's going for the pin.
RKO ใช่หรือ เปล่าเอามอสเข้ามาไม่ยอมให้นับ
This could be into the pay window.
เฮ้ย ไอ้มอส
Big elbow drop. Top rope, here we go.
ขึ้นเชือกกันฮะ เล่นงานแทช เชอร์ต่อ
Perched up top.
กระโดดทิ้งเข่า
Knee drop. Will it be?
กดครับ รอบนี้มอสเข้าไหม ไม่เข้าแล้วฮะ 1 2เรียบร้อยครับแทชเชอร์โดนยำอยู่ฝ่ายเดียว
But a win nonetheless.
มอสบอกกูแทบไม่ได้ปล้ำเลย
Here are your winners.
DOC ครับ คว้าชัยไปในแมตช์แท็กทีม ยังไม่มีเนื้อเรื่องนะฮะ คู่นี้ มาคู่ที่ 3 ครับ AJ Styles ออกมารอแล้วฮะ
In the ring, ready for action, warming up here.
แชมป์ US ของเราเจอกับพี่ดาวเหรอ
Should be a good one. Oh, look out!
เอา Stardust มาเล่นงานข้างหลังครับ เฮ้ย
Before the match even started.
turn heel
Well, this is a shame for the entire
Stardust มาเล่นงาน AJ Styles
WWE Universe.
โอ้โห
We were looking forward to what should have been a competitive match.
แล้วเราเป็นพี่ ดาวด้วยนะวันนี้ มาไหนๆก็ไหนๆแล้วอัดให้ยับ
Individual who is not officially part of the match
ดาบเพโดมา
makes their presence felt. That's when a competitor needs to utilize the anything goes stipulation to their benefit and eliminate the mismatch.
AJ ตามก็ตี นี่แชมป์ US ต้องเป็นของพี่ดาว เส้นใหญ่เสียไปแล้วให้มันเสียไปเอาเส้น
These are dangerous attacks on their own, but now the damage is exponentially multiplied.
รองก็ได้เก้าอี้มา ครับ เก้าอี้มาต
Face first into the chair.
ี
You better have an aptitude for pain, because it just...
ตี นี่ให้มันรู้ซะ บ้าง บันไดเหล็กมา กระแทก ครับ
Inside the ring, what's next?
กระแทกแบบไม่มีเสียง ด้วยกระแทกเบาๆ
I don't think there's any love lost here.
กระแทกอีกหนึ่งที
Certainly see.
ตีลังการอเลย
Stardust is really fired up.
AJ ไม่ยอมเล่นด้วยครับ ตามไหม ตาม ต้องตามอยู่แล้วครับมา
And he'll leave the ring for this next.
Cross Rhodes จะวิ่งมาทำไมเรียบร้อยครับ
Stardust closing Queen's crossbow.
Cross Rhodes แล้วเราจะขาดไม่ได้ครับ การล้วงไข่นี่ ทุกคนต้องโดน จะมาเปิดศึกกับพี่ดาวเหรอ
Really the amount of time he was in.
มา คู่ต่อไปครับ โลแกนพอลครับ
The only
ขอท้าดวล
Logan Paul.
1-1 กับนักฆ่าตำนานนะฮะ
Following contest
แรนดี้ ออตันครับ
is scheduled for one fall. Making his way to the ring,
แล้วก็เรารับบทเป็น
Cleveland, Ohio,
โลแกนพอลครับ
weighing in at 200.
มาแล้วฮะพี่แย้ วันนี้เราจะโดนกำราบหรือว่าเราจะกำราบพี่แย้ครับ
One of the all-time greats has seen and done everything there
เปิดตัวมาแล้วฮะ ตำนานที่ยังมีลมหายใจ
is to do in this business. From St. Louis, Missouri, weighing in
มาไม่รอช้าครับ เราเบรกเอาท์กันดีกว่า
75
นี่ขอยืดในเพลงพี่หน่อยนะ เพลงมันเท่ดี ยืดรอยืดรอ
Randy Orton has left a trail of
เดินช้าจังวะ
that has spanned over 2 decades.
นั่งรอเลยแล้วกัน
And there are very few champions in this game who are more decorated than the Apex.
แหม มันช้า นานเหลือเกิน
Whoa, jump-starting the action.
เอาเดี๋ยว
That is some... Uh-oh.
Slingshot Lariat นี่เล่นงานเลย
Side with a clothesline.
จากบนเวทีครับไม่ให้ได้ ตั้งตัว
This referee has seen enough and issued a warning.
ออตันตามครับออตันบอก กูให้กูได้ยืดหน่อย
Yeah, now is not the time to push the referee's patience.
ยังไม่ทันได้ โชว์ท่า signature เลย DDT ครับ
And now this match is officially begun. I'm not even sure the word official is in their vocabulary at this point.
โดยโลแกนพอ เล่นงานต่อ DDT ซ้ำ
I think you're right, Saxton, and I love it.
เป็นไงพี่
Logan Paul still relatively new to
ขึ้นเชือกครับ
WWE. Oh, look out.
กระโดดทิ้งตัว splash เล่นงาน ต่อยเอาไม่ได้ครับออตันอัดด้วยท่อนแขน ออตันเหวี่ยงยังครับยัง อัดด้วยท่อนแขน
Shifts it back onto him.
ซ้ำแล้วก็ springboard ขวางลำตัว ขอฟังเสียงโห่ชัดๆ หน่อย
Trying to get the WWE.
เอาโดนเหวี่ยงตกเวทีไปเลยครับ โดยออ
He's outside the ring now.
ตันลงมายืดเลยดิ กู
He's got a plan.
อยากทำท่านี้มากยังไม่ได้ทันโชว์เลยเมื่อกี้ กระแทกกับพื้นครับ
Oh my goodness, dribbling the opponent's head like a basketball.
โอ้ย เล่นงานโลแกนพอ
Just one step ahead.
วิ่งเข้ามาขย้ำครับแหมจะ clothesline ต่อยเอาแตกเลย
And that's a nasty gash on the face of Logan Paul now, guys.
เฮ้ย แตกง่ายเกิน 3 แล้วครับ ออตันลากโลแกนพอเหวี่ยง กลับขึ้นไปบนเวที
Goes under the ropes to get back inside.
วันนี้จะโชว์ให้ดูว่า
WWE Universe now.
คน เจ๋งเนี่ยมันเป็นยัง
He's certainly lining him up, but he's wasting too much time.
ไง เราจะฆ่านักฆ่าตำนาน clothesline ครับ
He's looking shaky at best now.
แกะนวมดีกว่าครับ
Yeah, this is not good.
ตาม สไตล์คนตัวโกง
You don't say, Saxton. Randy Orton is slipping,
วิ่งเข้าไปต่อย เต็ม
and he still might have an RKO in his back pocket.
ๆลากคอออตันขึ้นมา ต่อยครับ เอาโดนบล็อกโดนอัดด้วยท่อนแขน ออตันเหวี่ยงเข้าเชือกครับแล้วก็
All of those incoming attacks.
ขย้ำ
Orton hoping to start a rush of his own with that attack.
ต่อย รัวต่
And now here come the punches.
อยซ้ำแผลที่แตก เอากดเลยเจสสิก้ามัวแต่ไปใส่เชือกเฮ้ย
Shoulders down.
ไม่ใช่ดิมัวแต่ไปใส่ นวม
Somehow breaks the count immediately.
นี่มันประโยชน์ของเราชัด
Shrugging off the pin like it's nothing. And after this match is already gone for so long.
ๆ ออตันพลาด โอกาสการนับเลยครับ เจสสิก้ามัวแต่ไปใส่นวม มาบล็อกได้ นี่ก
Just like that, Paul finds a counter.
ลับไป นั่งครับนั่ง นั่งออตันแล้วก็ผลักออตันตกเวทีลงไป
To the outside.
ขอยืดหน่อย เป็นตัวโกงต้องยืดบ่อยๆคนดูตะโกน This is awesome ตามครับตามกระโดด senton
Look out! My apron senton.
ทิ้งตัวลงไป ลากคอขึ้นมาครับแล้วก็ไปเบี่ยงอัดกับที่กั้นคนดู ได้เวลา Slingshot Lariat โชว์อีกหนึ่งรอบครับ
Climbs back inside. You can see as he rises how vulnerable of a position he's in.
ลุกขึ้นมา ออตัน อย่านอนนาน
Whoa!
Slingshot Lariat ครับนี่
Slingshot to the outside with a clothesline.
เรามัน จอมผาดโผนอยู่แล้ว
Toss caution out the window, and it paid off.
ดูอย่าง Money in the Bank ก็รู้ เป็นผู้ ทำลายบันได
Adrenaline is through the roof now.
ยืดครับยืด ยิ่งโหยิ่งชอบ มานอนรอ เลยออตันนอนนาน
Logan getting excited.
เกิน
What's he going to do?
5แล้วครับ แกะ นวมรอ
He is looking to do some serious harm.
6แล้วฮะขึ้นมาครับ ถีบหน้าเลย เต็มๆกระทืบ เล่นงานต่อฮะ เอามือมา
Trying to wrestle free their opponent's arm, has the arm trapped.
กระทืบ มือ กระทืบ กระทืบอีกหนึ่งที
Delivering nasty stomps.
ลากคอออตันขึ้นมาครับ เอาจะต่อยไม่ได้ครับ แบกจะทำถ้าไม่ตาย
He takes control.
เอาเจสสิก้าไปใส่นวมต่อครับ มาเราบิดปัด เตะ
Cut off.
สนับมือต้องมาครับ
Grabbing something out of their
ล้วงไข่ล้วงไข่ ใส่สนับต่อย
The Viper is facing a bit of danger here.
เรียบร้อย ครับกรรมการไม่เห็น ด้วย
He could pin his opponent right here.
กดเลย เสร็จยัง เสร็จพอดีครับ มา 1 2 เรียบร้อยเลยครับ แหม
The blood and sweat put into this match, well worth it.
สนับ พิชิตชัยจริงๆโลแกนพอล อตันโดนตีด้วยสนับแพ้ไปเลย
Logan.
โอ้โห ดีเลยครับ ชัยชนะ
An emphatic win
แสนสกปรก
from Logan.
โคตรภูมิใจ
No matter how you feel about him.
มาคู่เอกของเราวันนี้ครับ แชมป์ Undisputed คนใหม่คนดีคนเดิมนะฮะ ที่หัวหน้าเผ่า Roman Reigns ครับ จะมาเจอกับอดีตแชมป์ WWE แต่ไม่บอกว่าใครนะครับ เขาได้ return กลับมาอีกครั้งครับใน SmackDown วันนี้
Here comes
เปิดตัวมาแล้วครับ
Tribal Chief.
Roman Reigns
Perhaps the most dominant champion
โอ้โหพอมีเข็มขัดและราศีโคตรจับ
in WWE history. The head of the table, Roman Reigns.
เพิ่งจบเรื่องราวกับ The Rock ใน Money in the Bank ที่ผ่านมาครับ เอาแชมป์กลับมาคาดไว้ที่เอวได้สำเร็จ แต่แมตช์นี้เป็นการปล้ำธรรมดานะครับ ไม่ได้มีการชิงแชมป์ เขาคือ Original Tribal Chief จริงๆฮะ ราศีโคตรได้ และคู่ต่อสู้ของพี่ Roman Reigns ในวันนี้ครับ มาเลยครับ อดีตแชมป์โลกเฮฟวีเวท 4 สมัยครับ อดีตแชมป์ WWE 2 สมัย The Animal Batista ครับ
Time for the animal.
return มาใน SmackDown วันนี้ ก็มา ขอเจอกับ
Batista is in the building.
พี่หัวหน้าเผ่าเลยครับ
And his opponent from Washington, D.C., weighing in at 290 pounds,
แล้วก็เรารับบทเป็น Roman Reigns นะครับ ต้องผ่านด่านบาติสต้า
Has made it back to the ring, and we can officially start this match.
กรรมการ สั่นระฆังเลยครับ เอาต่อยไม่ได้ครับบาติสต้าหลบ
Got their hands full in this one.
ศอกกระแทกเอาบล็อกไว้ได้ headbutt ครับนี่ เอาต่อเฮ้ยต่อยลม แม่ วืดครับวืด
Had an answer for the big dog.
เจอเข่าไปเลยบล็อกไม่ได้เข่าคืนเหมือนกัน
And responds with a counter of their own.
กระโดด clothesline
Jumping clothesline.
อย่าลืมนะครับศึกใหญ่ต่อไปครับ Summer Slam ที่กำลังจะ ถึง
Rippling the opponent's head like a basketball.
เป็นศึกใหญ่ สุดท้ายของ Universe Mode ในซีซั่นแรกของเรานะ
I just have to say, people don't give Roman the credit he deserves for being a brilliant strategist.
ครับ อ่ะ เหวี่ยงบาติสต้าอัด turnbuckle นะฮะ
He knows how to get into his opponent's heads, both inside and outside the squared circle.
ลากคอขึ้นมา เล่นงาน ต่อ
And I'm certain he's going to prove that again here tonight.
ไปเหวี่ยง มุมนู้นบ้าง
Some intimidating mind games from Roman Reigns could make all the difference here.
อัดครับ นี่ เป็น ไงแข็งแรงพอหรือยัง อ้าวจะต่อยไม่ได้ครับบาติสต้าบล็อกแล้วก็จับแบก แบกครับแบกแล้วก็ฟาดลงไป
Slam. Good night.
เป็น power slam พลิกหน้าพลิกหน้าบาติสต้าเอียงหน่อย
Measuring.
กระทืบครับโอ้โห
Face stomp.
หนวดกระจายเลยโรมันบอก เอาแขนมากระแทกอีกครับ กระทืบรัว
Oh my
รัวครับ
goodness, that was a showing of control and aggression, something they'll want to keep up.
ลาก คอโรมันเรนส์ขึ้นมาอีกครับ โอ้โหกด reverse ไม่ทัน
Just carrying the opposition anywhere they want.
จับแบก เอาไปดีดกับเชือก
Man, right to the esophagus.
รัวเลยเฮ้ยพี่บาติสต้าเล่นงานต่อเนื่องครับกระแทกกับพื้นอีก
Riddling the opponent's head like a basketball.
กระทืบมาหลบ ได้แล้วครับถีบหน้าเลยนี่วิ่งเข้ามาทำไม
Reigns able to sidestep. And well-timed maneuver there.
ขอเอาคืนบ้างนะพี่ ลากคอขึ้นมาครับต่อย
Target acquired and destroyed.
นี่มันยุคของหัวหน้าเผ่าแล้ว มันหมดยุคของ The Animal แล้วครับอ่ะพิงกับเชือกนี้ถีบ
Boot over the top and hit the floor hard.
ร่วง ครับ รู้บ้างใครเป็นใคร
Batista looking a little less sure of himself than he usually does.
ชู มือเลย
This is certainly not what he wants.
นี่ หนึ่งเดียวเท่านั้น
Yeah, Reigns came looking to prove his dominance and
ไม่ใช่แค่ใน SmackDown แต่หมายถึงใน สมาคมด้วย
launch out to the outside.
เหินเวหาเล่น งานครับ
That's finding any which way to topple the competition.
ตามสไตล์ซูเปอร์แมน
Hurling your own body like that is insane.
ลากคอมา โขกกระทิกันคนดู กรรมการนับ3แล้วไม่สนครับต่อยรัว
Just mounted with punches and not
ต่อย กระทืบ ซ้ำ
to the gut, too.
ขึ้นก็ได้ บาติสต้าถึงกับกลิ้งคลานเลย คลานไปอยู่อย่างนี้ก็ต่อยครับ มา
Dangerous position here, guys.
ต่อยแล้วก็จัดการจับ
Oh, no, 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 no.
ยกขึ้น back suplex กับขอบเวที
Suplex on the apron. The hardest part of the ring.
กะเอาให้เดี้ยงครับเหวี่ยงอัดกันที่กันคนดูอีกหนึ่งที ลากคอขึ้นมา ตุย ท้อง
Working the midsection there.
แล้วก็เหวี่ยงกลับขึ้น
Right out of ringside and back to the mat.
บนสังเวียนครับ ตามครับตามกรรมการอย่าเกะกะได้ปะ แหมเกะกะทุกแมตช์เลยครับไม่ว่าจะเป็นใครเตะครับเสียบเข้าล็อกจับยกขึ้น แล้วก็เป็น power bomb ฟาดลงไป
Bad predicament right here. Big
เป็นไงเจ็บ
powerbomb.
ปวดเจ็บปวดใช่ไหม
He's just getting beaten on all fronts here.
แหม ถากถางครับ
This is getting hard to watch, guys. We might need to stop this one.
เรามีถ้าไม่ ตายเลยนะครับ แต่ว่า
Batista needs to find the beast within him
ขอ เก็บให้มันเป็น ซูเปอร์ถ้าไม่ตายดีกว่าแมตช์นี้
now.
ต้องเล่นให้หนักครับ ต้องเก็บ3แต้ม โอ้โหโดนศอก
A defensive elbow to the gut ends that.
โดนศอก กระแทก บาติสต้าไม่ยอม บาติสต้าเหวี่ยงโรมันเรนส์เข้าเชือกครับอาจจะทำอะไรจามด้วยศอกมา
Elbow to the face will stop you cold.
กลมมากอดอะไรถีบหน้าซ้ำ ลากคอขึ้นมา เหวี่ยงครับเหวี่ยง
He went right into that turnbuckle.
อัดกับ turnbuckle แล้วก็เล่นงานฮะเตะ headbutt ต่อยมาพิง อย่าง นี้
He's looking for some sort of respite, unable to get out of the ring.
มัน จังหวะช่าง พอดีเหมาะเจาะ ครับ
He doesn't want to be hung up in the bottom rope like that.
ได้เวลา กระโดดถีบเท้า
Drive by.
คู่เต็ม
That's the kind of power that makes you have to acknowledge the Reigns is certainly impressive.
บ้องหูไปเลย ขึ้นเชือกครับ
Sky high, elbow drop to the heart.
กระโดดทิ้งศอก ไม่กดนะฮะไม่กด ยังช้ำไม่พอ ซูเปอร์ถ้าไม่ตายก็ยังไม่ได้ใช้ วันนี้ต้องครบสูตรครับ นี่ถือเป็น big match นะฮะเอาโดน reverse จะ ปั๊มเหรอเจอศอกครับ
Going counter for counter. Now can it be capitalized on?
ถือเป็น big match ในศึกรายสัปดาห์นะเนี่ย
Oh,
โอ้โหโดนเบี่ยงอัดจนได้ฮะ การเจอกันของ big name 2 ยุคกระทืบหน้าอีกรอบนึง
measuring. Face stomp.
บาติสต้าได้ทำให้ตายเฉย เฮ้ยทำอะไรพี่ มันก็มายืนเฝ้า ทำอะไรก็ไม่ทำบาติสต้าลากไม่ยอมครับ ไม่ ยอม
Stiff elbow will break that up.
ลากไปไหนแล้วพี่ ไปเวียง อัด turnbuckle อย่างแรงครับ ยืดยืด
Roman Reigns giving the people in attendance the chance to acknowledge him.
บาติสต้ากลิ้ง ลง มากลิ้งลงอย่างนี้
He's got him in the crosshairs.
จะเหินเวหาโชว์อีกสักหนึ่งรอบมันจะเป็นอะไรไป กระโดดไป เอาจั่วลมครับ โอ้โห ตกลงมา
Now, that was a harebrained idea to try that.
กลายเป็นซู เปอร์แมนผ้าคลุมหายไปเลย
Trying to find a way to attack, but completely.
โอ้โหต่อยหลบได้อีก เอาโดนสวน เตะ เสียบเข้าล็อก เฮ้ย อย่าบอกนะว่า
Uh-oh. Batista setting up.
เป็นบาติสต้า bomb อะ
It could be time.
โอ้โห กลับพื้น ไปเลย
And a well-executed move we just saw there. Match ending.
กรรมการนับ3แล้ว4แล้วครับเฮ้ยบาติสต้าก็นอน โรมันเรนนี่ติดตันครับนอนยาว5แล้วครับบาติสต้า โชว์กล้ามเลย
Batista getting the WWE Universe riled up.
6แล้วลุกขึ้นมาได้ทันครับ
What are you guys thinking?
7แล้วฮะบา ติสต้าลากคอขึ้นมา
Obviously not about the ref's count, Cole.
บาติสต้าเหวี่ยง กลับ ครับ
This is all going to come down to who wants it more, and right now, that's pretty much...
วิ่งเข้าไปปั๊ม เจอศอก
He had it scouted.
อาจจะเตะทำอะไรครับ เจอ clothesline
Clothesline takes him down. Forget about it.
ลากคอบาติสต้าขึ้นมา วิ่งเข้าไปถีบหน้า นี่
Jaw-shattering boot.
ท่าถีบหน้านี่ใช้ได้เรื่อยๆเฮ้ยเดี๋ยวลืมมันจะใช้ซูเปอร์ทำให้ตายครับแหม
Oh, caught him in the head.
เอ้าโดนบาติสต้าเล่นงานนะครับจับนานไปหน่อย ไหล่กระแทก
Diving shoulder tackle.
เฮ้ยบาติสต้ามีแรงฮึดครับจะทุบไม่ โดนถีบหน้านี่บอกแล้ว
Moved at the right time. And he's already taken more hits up there than he should have to handle.
ว่าท่านี้มันใช้ได้ เรื่อยๆ ไป ต่อยครับ เอาโดนบล็อกไม่ได้ตี เข่า
Stamps with a knee to the gut.
บาติสต้าเหวี่ยงเข้าเชือกครับจะกอดอะไรละกอด
Cinching in a waist lock, but
กอดตลอดต่อยครับ
right hands
ต่อย
manages to fight out. What a series.
กอดอะไรอยู่นั่น signature ครับล็อกคอ
Oh, Baraka cut off the wind.
ล็อก
It's just a matter of time.
ยอมไหม เอาบาติสต้า จับ
Got to find a way out of the guillotine.
อุ้มขึ้นมาโยน ทิ้งครับ
Not going to last long. Wow, what a bridge it out.
โยนทิ้งมาแต่อย่างน้อยเราได้แล้ว
Incredible.
ครับ
He eludes the contact.
เราได้ท่าไม่ตายมาอีกหนึ่งแต่ตอนนี้โดนจับ กระแทกกับเข่าแล้วก็กระแทกอีกหนึ่ง รอบ
Just make it end it here.
กดเลยครับบาติสต้า เล่นลูกง่าย
Kicks out of the pin at one.
ยังครับยัง
No time to waste being shocked. You've got to maintain pressure.
ที่จะรีบเหรอ บาติสต้าเสียบเข้าล็อกครับจับยกขึ้น ไม่ได้ดิ้นหลุดครับไป อัดกระแทกหลังไปมุมนู้น
Set up in the corner of the ring.
ได้ เวลาครับวิ่งเข้าไปซูเปอร์แมนพันช์เต็มๆครับ
Money with a Superman punch.
ติดมุมแล้วก็ clothesline หลบได้เสริมแรง spear
Things up. There's the spear by the Tribal Chief.
นี่ปิดบัญชีกดเลยฮะ1 2 3เรียบร้อยครับ Roman Reigns ครับเป็นฝ่ายเอาเชมัสมาเล่นงาน
Wait a second, where did he come from?
Roman Reigns ต่อยบาติสต้าเฮ้ยต่อย Roman Reigns อีกกรรมการบอก
This superstar is laying waste to everybody.
ออกไป โอ้โหเชมัสเล่นงานคู่เลยครับเฮ้ย ปูบทสามเศร้าหรือเปล่า
What is it you always say, Graves? Got to have eyes in the back of your head.
แม่ไม่แน่ไม่แน่
At all times.
โอ้โหนอนกันหมดครับเจอเชมัสไป
What a scene.
ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยเลยกันนะครับเจอกันใหม่ตอนหน้านะครับใกล้ปลายทางซีซั่น1เลยนะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ